เฮ้ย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 เบอร์เก้าตาย
เบอร์สิบอ่ะเหมือนเหมือนคุณจะโป๊ะนะแบบว่า เออไฟไม่ได้ดับนะคะ
เอ้ยตาย
เบอร์เจ็ดก็เดินมาหาเรานะแต่ว่าแต่ว่าเดินไปหาเบอร์เก้า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เย้ย
เดี๋ยวนะขอตัดยาก่อน
คุณเบลคุณเบลเรามาด้วยกันหน่อยได้ไหมฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
อืมจะโดนกล่องหรือเปล่า
ฉันอยากแลกโลกับคุณอ่ะ
จะโดนไหม
เรามาแลกโลกันเถอะ
ได้
คุณเป็นอะไร
เราพูดตามความ คุณพูดก่อนเดี๋ยวเรา
คุณก่อนคุณก่อน
มันมีคนอยู่เยอะอะ
แล้วเบอร์หนึ่งมาจากไหนเราเราไปที่อื่นก่อนก็ได้ตายแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ผมเป็นทหารยามนะครับ
อย่าเพิ่งพูดอย่า
ไม่ผมไม่คิดว่าน่าจะมีคนนะ แล้วคุณเป็นอะไร
เราพูดอยู่คุณ
หา
นะคน
จริงไหมเนี่ย
จริง
เชื่อได้หรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมคุณไม่หลอกกันใช่ปะ เดี๋ยวนี้คุณโกหกเก่งขึ้นเยอะนะคุณรู้ไหม
สาวไว้ใจเรา
ผมได้ยินเหมือนเสียงล่องหนเลยอะ โอ้ ปั่นไฟปั่นไฟปั่นไฟ
มีใครฆ่าฉัน
โอ้ยตกใจ
ถ้าตกใจโอ้ my god อยู่กันเต็มเลย
คนละ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 
เมื่อกี้เอ่อใครอะเดี๋ยว
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครอยู่ตรงนี้บ้าง
เอ๊ะ
แต่ก่อนแต่แต่ก่อนหน้านี้ผมได้ยินเหมือนเสียงล่องหนอยู่แต่ไม่รู้ว่าแบบมันใช่ล่องหนไหมที่วิ่งมา
แต่ผมไม่เห็น
เฮ้ย นั่นนั่นเห็นไหม เห็นไหม
ไอ้นุ่ม
มันไม่ใช่แล้ว
แรกนะคะตายคาเครื่องแล้วก็ ต่อมามีสองศพรวมกันเป็นสามศพในห้องปั่นไฟค่ะ โอ้ โอ้ my god เรามากับเบอร์สิบแล้วก็เบอร์สามมาปั่นไฟนะตอนแรกเรา
แกหลงกลฉันแล้วล่ะ
ทำ quest อยู่กับเบอร์สิบที่ห้องอ่า ห้องเปียโนแล้วก็มีเบอร์สามมา มาอยู่ด้วย
ผมแลก role กับเบอร์สี่แล้วเบอร์สี่อ่ะเขาเป็นช่างทำกุญแจส่วนผมอ่ะเป็นนักเป็นนักโพส ผมก็อยู่กับเขาตลอดเวลานะครับ ผมก็อยู่ในห้องน้ำนะครับเขาเบอร์สี่เขาก็โชว์เปิดประตูเข้าประตูให้ผมนะเขาก็ไม่ฆ่าผมผมว่าเขาเป็นคนปลอดภัยส่วนผมก็คือนักโพสส่วนเบอร์สี่เขาก็เป็นนี่ครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมรู้สึกว่าตอนนี้น่าจะไม่มีผู้สมรู้ร่วมคิดครับและมันมีศพสายสายสามคนผมว่ามันน่าจะมีของกินด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมอยู่แถวๆห้องน้ำครับตรงที่มีประตูเข้าออกได้ครับเบอร์สี่เขาโชว์ให้ผม
ผมผมมีข้อสงสัยละคือตอนแรกใช่ไหมผมได้ยินเหมือนเสียงล่องหนเว้ยผมไม่รู้ว่าล่องหนเนี่ยเขาวิ่งมาปาดหรือเปล่า แล้วก็ คุณเบอร์แปดบอกว่าเป็นนักพรตแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมได้ไปแลกบทกับคนคนหนึ่งมาเขาบอกว่าเขาเป็นนักพรต
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ใช่โดโดผมเป็นนักโพสตัวจริง
ไม่รู้เหมือนกันว่า ไม่ไม่ผมไม่ได้
เชื่อผม
คุณ
บอกคุณว่าคุณเป็นโดโดแต่ว่า
ผมว่ามันแปลกๆผมว่ามัน
ว่ามันมี
อุ้ยถ้าคุณ
แปลก
ของกรณีไงก็คือ
ถ้าคุณสงสัยผมอะคุณโหวตผมได้นะคุณโหวตผมได้นะ
โลอื่นเขาแอบอ้าง อันหนึ่งก็คือเป็นนักโพสต์ตัวจริงไงผม
ๆไม่
อุ้ย
คุณเบอร์สี่
ก็พูด
คุณโหวต
เดี๋ยว
เฉยๆตาม
ผมได้นะ
เดี๋ยวคุณเบอร์สี่คุณ
คุณโหวต
ไว้
อ่ะ
คุณต้องโหวต
คนไหน
คุณ
ผมได้
ตัวจริงอะ
คุณแลกโลกับ
นะคุณโหวต
แค่คุณก็ไม่
เบอร์แปดใช่ไหม
คุณโหวตผม
ต้องร้อนตัวลูก
คุณไปทำตัวยังไงก็ได้ให้เขาใช้
ใช้
skill นักพรตดิถ้าเขาตอบไม่ได้เขาก็ตัวปลอมแล้วอ่ะ อาจจะไปอยู่คนละห้องใกล้ๆกัน
อ่าได้ได้
เชื่อผม
แบบเนี้ยเออได้เอาแบบนั้นเลย
ลองถามเบอร์แปดดู
เชื่อผม
นะเดี๋ยวลอง
ได้คุณ
เชื่อ
ถามเบอร์
ไปกับเบอร์
ผมเชื่อ
แปดดู
แปดเลย
ผมผมว่าไม่ใช่โดโด้หรอก
มันใจหรือเปล่ามันใจปะเนี่ย
ทำไมไม่สงสัยกูวะถ้าโหวต
แล้วอีกแล้วอีกคนเบอร์ไหน
เฮ้ยทำไมไม่สงสัยกูวะถ้าโหวตกูไปกูจะได้ชนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมผมก็ไม่รู้ไง
ไม่ผม ใช่ไหมคือแบบคือมันหลอกกันได้อ่ะ
อาจจะนั่นก็ได้ ต้อง มันก็ต้องลองดูไงว่าถ้าเขาอยู่รอดเป็นแบบพวกกลุ่มคนสุดท้ายก็เขาก็มีสิทธิ์เป็นน่ะแต่ถ้าเขาไม่รอดแสดงว่าก็มีคนนั้นเขาไปแล้วไงผมคิดอย่างนั้นนะ
ไม่คือแบบแล้วถ้าคุณทำแบบเนี้ยสมมติฆาตกรเขาฟังอยู่อะแล้วเขาไม่ฆ่าคนเนี้ย
ระแวง
เฮ้ยไม่แต่แบบมันอาจจะว่าไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่า
เออก็มีเหตุผล
ไปแยกย้ายกันไปทำ quest เถอะ
ก็ไม่รู้ไง
ใครมีปืน
ช่างมันถือว่า
แยก
ใคร
ทำ
เขาเป็น
มีปืน
quest เถอะ quest เถอะ
คนโง่ไปแล้วกัน
เบอร์สิบเราขออยู่ด้วยได้ไหม
คุณเบลคุณมากับผมสิฮะว่าไงนะคุณเบอร์สาม
ขออยู่ด้วย
ก็ได้แหละ ได้อยู่แหละ
เอาอยู่ด้วยกันสามคน ดีกว่าอยู่สองคน
แต่แต่ว่าแต่ผมอยากอยู่สองคนอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
อ่ะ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 
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบอร์เก้าเบอร์เก้าวิ่งตามทำไมเบอร์เก้า
เบอร์เก้าเบอร์เก้ามาเหรอเบอร์เก้าตามเหรอ
เบอร์เรามา
ฉันฉันฉันจะยืนอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ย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 เบอร์เก้าตาย ฮัลโหล ฮัลโหล ทุกคน ได้ยินฉันไหม ฉันอยู่กับคุณเบอร์เจ็ดวิ่งกันอยู่หน้าห้อง ซี ซี ที วี เห็นคุณเบอร์เจ็ดเขาบอกว่าเหมือนเบอร์เก้าเนี่ยจะตามมา ฉันกับเขาก็เลยจะวิ่งไปห้องปั่นไฟ แล้วก็มีเสียงปาดอยู่ข้างหลัง พอฉันเดินกลับไปดูก็เห็นศพเบอร์เก้า ตอนแรกฉันว่าฉันจะเดินไปเพื่อเช็คว่าใครอยู่แถวนั้น แต่ฉันกดปุ่มผิดไปกดปุ่ม report ฉันขอโทษ ฉันคิดว่าเกมนี้มันมีล่องหนจริงๆ แล้วก็ใครที่ไม่ได้อยู่ในห้องไฟแสดงตัวด้วยนะครับ
เราอยู่ห้องรับประทานอาหารนะกำลังจะเดินไปพักผ่อน
เออก่อน ก่อน quest จะขึ้นว่าไปทำที่ห้องนอนผมอยู่ตรงห้องทิ้งน้ำเสียครับแล้วผมก็เดินมาตรงห้องรับประทานอาหารแล้วก็เดินเข้าไปในห้องบันเทิงผมเห็นหมายเลขหกแล้วเลขหกก็เดินตามผมมาผมก็เลยบอกว่าไปไปไปทำ quest ด้วยกัน แล้วหกเขาก็เหมือนอยากจะคุยกับผมเขาบอกว่าผมเป็นช่างทำกุญแจตัวจริงหรือเปล่าผมก็เลยบอกว่าใช่ใช่ใช่แต่ว่ายังไม่ถึงห้องนอนเลยก็มี report ขึ้นมาแล้ว
อ่าเบอร์สิบอ่ะเหมือนเหมือนคุณจะโป๊ะนะแบบว่า
เฮ้ยผมลองลองเสียงได้ป่าวะ
เพราะเอ่อไฟไม่ได้ดับนะคะแล้วก็อ่ามันเป็น quest นอนหลับนะแบบเอ๊ะปั่นไฟอะไรอ่ะ <laughs> คุณโป๊ะหรือเปล่าแล้วก็เบอร์แปด
เฮียก็ลืม
ทำไมเข้าออกประตูเล่นเหมือนสิ้นหวังอย่างนั้น <laughs> ไหนบอกเป็นนักพจน์ไงทำไมนักพจน์เข้าประตูได้
ฮะ เข้าประตูได้เหรอ
เอาล่ะเอาล่ะ เราเป็นพยานสำคัญในเหตุ <laughs> ณตอนนั้นนะคะคือคุณเบอร์สามอยากมาอยู่กับรวมกลุ่มกับเราด้วยคือคุณเบอร์สามมาขออยู่กับเบอร์สิบแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ย
คุณเบอร์สิบบอกแกอยู่กับเราแค่สองคน แล้วก็ ก็ตอนแรกก็แบบแลกโลกันละไงเออก็คิดว่าเบอร์สิบจะเป็นคนดีแล้วหลังจากนั้นเบอร์เก้าก็ตามตูดเรามาแล้วก็เลยแบบบอกเบอร์สิบว่าเฮ้ยเบอร์เก้าตามตูดมาเบอร์สิบก็ประมาณว่า
ไอ้ตายอ่ะ
เบอร์สิบก็เดินมาหาเรานะแต่ว่าแต่ว่าเดินไปหาเบอร์เก้าแล้วก็เหมือนดักเบอร์เก้าแล้วตอนนั้นอะเราหันหัน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
หันหน้าจอไปดูเบอร์สิบอยู่แล้วก็ขึ้น ขึ้นขวนค่ะนั่นแหละอืม
ผมไม่ได้สิ้นหวังครับผมอะเป็นช่างทำกุญแจตัวปลอมผมอะเป็นนักโทษเบอร์สี่ครับเป็นนักช่างทำกุญแจตัวจริงเชื่อผม ใช่ไหมเบอร์สี
เอาไว้ทุกคน
่
ตัว
ทุก
ไม่ใช่ผม
อันนี้อันนี้เราเชื่อแปด
คน
ผมมาช่างทำกุญแจตัวจริง
เพราะว่า ตอนเขาแลกโลกันเราอยู่ด้วย
Soybad คุณ Soybad
เอาล่ะ
คุณไม่เนียน
โป๊ะมากแล้ว
ผมผม
คุณไม่เนียน
เบอร์สิบ
ไม่ผมไม่รู้จะทำไงแล้วแต่ว่า
ใช่โป๊ะมาก
ผมขอโทษจริงๆนะครับที่ผมมาได้แค่นี้ แต่ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยจะไม่ยอมตายไปคนเดียวผมจะเอาคุณเบอร์เจ็ดไปด้วยเพราะผมอยากอยู่กับเขามาก
เอา
โอ้ my god
อุ้ยซาเวอร์
แล้วก็
โอ้ my god อ่ะบัตรคาม
คุณเบอร์แปดเนี่ยคุณบทอะไรกันแน่นะหรือคุณเบอร์สี่กับคุณเบอร์แปดใครเป็นช่างทำกุญแจตัวจริงนะ
นักโทษค่ะ
ผมว่าผมผม
ผมเป็นช่างทำ
อย่าบอกนะคะ
ฆ่า
กุญแจ
คุณเบอร์หก
ผมฆ่าตัวตายเลยละกัน
เบอร์แปด เอา
เอ้ยเชื่อ